คลิปนี้เดี๋ยวมาแนะนำไอเทมที่ควรมีติดไว้เลยนะฮะใน ARK Eternal นะนี่ชุดนะครับชุดตัวนี้แล้วก็ปีกนะเดี๋ยวผมพาไปดูว่าความสามารถของไอเทม2อันเนี้ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับช่วยเราได้เยอะ เราครับในโต๊ะ Eternal Workbench นะครับหรือว่า Eternal Dedicated Workbench ก็ได้นะอันเดียวกันนั่นแหละมันก็จะมีชุดตัวนี้นะครับที่เขียนว่า CHILLIE นะครับ Eternal CHILLIE Boot Eternal CHILLIE Mask นะครับ ก็ครับให้มาครบชุดเลยนะครับอุปกรณ์ craft ก็หาง่ายมากเลยนะมีคริสตัลไฟเบอร์ hide แล้วก็โพลิเมอร์นะความสามารถของชุดตัวเนี้ยก็คือมันสามารถที่จะทนความร้อนได้นะครับ1 2ก็คือพรางตัวนะครับ พรางตัว จากสัตว์ถ้าเราวิ่งเข้าไปใกล้สัตว์แล้วก็เราอาจจะอยาก tame สัตว์ที่มันเป็นแบบ passive tame อย่างพวกลิงอะไรพวกนั้นนะฮะซึ่งต้องค่อยๆย่องไปใกล้ๆแบบนี้นะ แล้วก็ tame นะครับ ชุดตัวเนี้ยใช้ได้เยอะสัตว์มันจะไม่ค่อยสนใจเรานะครับอีกข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมัน ป้องกันถึง600เลยนะครับตัวนี้นะอมนะครับป้องกันถึง600เลย แล้วก็ มันไม่มีวันแตกนะ มันไม่มีวันแตก ไปดูอีกอันนึง ที่ผมแนะนำให้มีติดไว้ก็คือปีก แบบนี้นะครับ ชื่อมัน GLIDER SUIT ตัวนี้ GLIDER SUIT จะพิมพ์ในช่องค้นหาก็ได้นะครับของครับก็จะมี DNA 10 Fiber High แล้วก็ เหล็ก Metal Ingot นะครับของครับถูกมากแต่ว่าประสิทธิภาพโคตรสูงสูงยังไงผมพาไปดูวิธีใช้งานนะครับ ก็คือเราลากไปใส่ชุดนะครับ ชุดอมตัวนี้นะลากไปใส่เสื้อปุ๊บ มันก็จะเป็นการใส่เรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะติดอยู่อย่างนี้ ถ้าเราต้องการถอดออกจากเสื้อก็ถอดได้นะครับโดยการกด Ctrl ค้างไว้ แล้วก็ กดลากออกมานะครับ กดซ้ายลากออกมาแบบนี้ปุ๊บมันจะเป็นการลากเฉพาะปีกแบบนี้ออกมานะครับผม ก็เหมือนกับที่เราใส่ skin นั่นแหละครับ ง่ายๆอย่างนั้นเลยฮะถ้าใครมีเครื่องร่อนไอติดปีกเนี่ยผมว่าถ้าใช้ไปแล้วอ่ะแทบจะลืมใช้ชุดเทคไปเลยว่าได้เพราะว่าชุดเทคบางคนอาจจะใช้ไม่คล่องไม่เป็นแต่ไอปีกร่อนเนี่ย มันใช้งานง่ายนะครับแล้วมันก็ร่อนเร็วด้วยวิธีใช้ก็คือ เรา กระโดด2ครั้งครับ หรือว่ากด spacebar 2ครั้งนั่นเอง แบบนี้เรากด shift นะครับกด shift แช่ไว้นะ นี่เราอยากจะไปที่ไหนไปตรงไหน ก็เลื่อนเมาส์ไป อยากจะเหินขึ้น เหินขึ้นก็ได้ครับเลื่อนเมาส์ขึ้นนะแบบนี้นะครับตัวเรามันก็จะเหินขึ้นนะบินขึ้นเรื่อยๆแต่ต้องกด shift ค้างไว้ก่อนนะครับไม่งั้นมัน control ยากมันจะพุ่งอย่างเดียว ถ้าเราปล่อย shift อันนี้ผมกด shift ด้านซ้ายอยู่ถ้าปล่อย shift ปุ๊บนี่ครับมันจะพุ่งไปอย่างนี้เลย พุ่งไปอย่างนี้ มันจะ control ไม่ค่อยได้ละ พุ่งก็พุ่งเร็วมากครับเห็นไหมเนี่ย control ไม่ค่อยได้ แบบนี้ เราสามารถที่จะล่อนอยู่ ยังไงก็ได้ครับไม่มีหมดเวลานะไม่มีกำหนดว่าเราจะล่อนได้กี่นาทีครับ เพียงแต่ว่าเราต้อง control ด้วยการเหินขึ้นเชิดหน้าขึ้นนะเวลาเราจะล่อนจากที่สูงขึ้นที่ต่ำที่ต่ำขึ้นที่สูงได้ไหม ได้นะครับผมลองล่อนให้ดูอันนี้ที่สูงไปที่ต่ำดูว่าจะล่อนไปไหม ปึ๊บ จวัดถ้าเราพุ่งหน้าลงมันก็ลงอย่างรวดเร็วนะครับแบบนี้เลยนะเนี่ยพุ่งหน้าลงอ่ะ ครับ คล้ายๆกับเราขี่กิฟฟินแล้วก็พุ่งลงอะไรประมาณนั้น แบบนี้ ทีนี้ผมจะลองล่อนขึ้นที่สูงดู จากตรงนี้จะขึ้นไปได้สักเท่าไหร่ double click double tap ขึ้นได้นะครับขึ้นสูงได้ อย่างนี้นะ อันนี้ผมกด shift แช่นะถ้าผมปล่อย shift นี่คือ มันจะพุ่งเลยนะฮะพุ่งเลย แต่มันก็มีวิธีที่เรา control อยู่แบบนี้ กด shift แล้วก็พุ่งได้เหมือนกันครับ โดยการเรา เอาหน้าลงแบบนี้นะครับมันก็พุ่งให้เหมือนกันแต่มันก็ control ได้เหมือนกันนะครับนี่ถ้าไม่ปล่อย shift ก็ control ได้ ครับ ลงน้ำได้ไหม จุ๋ม กระโดดไม่ได้เลยถ้าเราลงน้ำใช้ฟังก์ชันไม่ได้ถ้าลงดำดิ่งสุด แล้วค่อยกระโดด ก็ไม่ได้อยู่ดีเพราะฉะนั้น ใช้ได้เฉพาะบนบก จะต่างจากชุดเทคมันใช้ได้ทั้ง ในน้ำแล้วก็บนบกนะครับส่วนชุดนี้เราใช้เฉพาะบนบกครับเหลือเฟือละติดไว้ไม่มีปัญหานะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ